ท่าน สาธุชนผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย อาตมาจะพูดกับท่านทั้งหลายโดยหัวข้อว่าการมีชีวิต ด้วยจิตว่าง การมีชีวิตด้วยจิตว่างนี่คืออะไร คือสิ่งที่ท่านยังไม่รู้ จะพูดใส่หน้ากรอกหู ลงไปเลยว่าคือสิ่งที่ท่านยังไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตด้วยจิตว่าง อย่างไร ไม่รู้ว่าจิตว่างคืออะไร การมีชีวิตด้วยจิตว่าง ก็คือจิตที่รู้จักสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริง ไม่ไปเป็นทาสของสิ่งใดๆไม่ไม่ไปติด ผูกพันอยู่กับสิ่งใดๆเป็นจิตว่างเป็นจิตอิสระจากสิ่งทั้งหลายที่มีอยู่ในโลก อย่างนี้เรียกว่าจิตว่าง จิตฉลาดจิตคิดนึกได้รวดเร็วสำหรับจะว่าง ไม่เป็นจิตโง่งุ่มง่าม เข้าไปหลงไหลยึดถือในสิ่งใด ก่อนแต่จะทำกำลังทำทำเสร็จแล้ว จิตโง่มันก็ยึดถือตลอดเวลามันก็แบกภูเขาอยู่ตลอดเวลา มันเป็นจิตวุ่น เป็นจิตที่ติดอยู่กับสิ่งนั้นๆมันไม่ว่าง ถ้ามีสติปัญญา รู้ เพียงพอ ในเรื่องของธรรมชาติ เรื่องกฎของธรรมชาติเรื่องหน้าที่ ตามกฎของธรรมชาติเรื่องผลจากหน้าที่เป็นต้นแล้วก็รู้ว่าไอ้ธรรมชาติทั้งหลายมันเป็นอย่างนั้นเอง จะไปหมายมั่น ตามความต้องการของเราไม่ได้ นั้นเราก็เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้นโดยไม่ต้องหมายมั่นคือด้วยจิตที่เป็นอิสระ มีจิตเป็นอิสระ จากทุกสิ่ง นี่เรียกว่า จิตว่าง ว่างจากอะไร ว่างจากกิเลส ที่เกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้น แต่เต็มไปอยู่เต็มอยู่ด้วยสติปัญญา ที่จะควบคุมสิ่งเหล่านั้นที่จะจัดการกับสิ่งเหล่านั้น ด้วยจิตที่เป็นอิสระ จึงไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยสะดุ้งหวาดเสียว วิตกกังวลระแวง ไม่ต้องเป็นโรคประสาทให้อายละอายแมว คนมีจิตวุ่นผูกพันอยู่กับสิ่งต่างๆตลอดเวลา ตั้งแต่ก่อนทำกำลังทำทำเสร็จแล้ว ก็มีจิตวุ่นอยู่ด้วยสิ่งเหล่านั้น มันก็ต้องเป็นโรคประสาท ให้ละอายแมวละอายสุนัขด้วย